จะไปใส่บาตรกันค่ะ
ไปกันเลย
ไปกันเลย One two three three family ป๊าป๊ามาม่าชิโน่ครอบครัวมีสามคน Daddy
Daddy, Mommy and
Mommy Baby
Baby
Family
Finger Family
Finger Family
เขาถืออะไรอยู่คะ
ไม่ เอาไว้ซื้อใส่บาตร
นะโมตัสสะยัง
นะโมตัสสะ
เรากำลังไปวัดกันนะ
ให้ป๊าป๊าก็คุยไปอย่างผิดด้วย
Three คุยภาษาอังกฤษกับยาย่าไหมลูก
ให้ป๊าป๊าก็จะ ไม่คุยภาษาอังกฤษกับยาย่าเดี๋ยวยาย่ากัด
ยาย่าไม่กัดลูก
ยาย่าอย่ากัดค่ะ
ถึงแล้วค่ะ
มาหยิบขนมมาใส่ในนี้ลูก สาธุด้วยลูก
สาธุ
ใช่ไหมคะ
สาธุ
จ้ายัง
สาธุ
จ้า ไปเล่นน้ำยัง
ยังเลยค่ะ
ไปเล่นน้ำสงกรานต์ยัง
ยังไม่ได้ไปเลยค่ะ
ยังไม่ได้ไปเลย จะหมดแล้วสงกรานต์
ยังค่ะ
อันนี้ของเราอ่า อ่า
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนลูกเรารอก่อนลูกเดี๋ยวเราสวดมนต์กันก่อนนะนะโมตัสสะก่อน
กล่าวคำถวายก่อนอ่ะตั้งนะโมสามจบ
นะโมตัสสะ มีบิดามารดาเป็นต้น สิ้นกาลนานเทอญสาธุ
จับไว้ค่ะจับไว้ค่ะ
สาธุอ่ากรวดน้ำ
กรวดน้ำเทน้ำเลยค่ะ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโส ยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังอายุโทภละโสติโรวันนาโทปฏิภาณโสสุขัสสะตถาเมธาวิสุขังโสอธิกาจติ
ป๊าป๊าวาง
อายุ
สาธุลูกสาธุ
พลังวันนังสุขังจัปติ
พนมมือค่ะพนมมือ
ปปัจจติ
สาธุ
ชยสติ
ค่ะ
ธนังลปังโสติเตภวตุสัพพ
ก้มหัวลูกก้มหัวเพียงเที่ยง คุณพระก็จะเพียงเที่ยง
วตาสัพพธรรมานุภาเวนะสตาติทุ วันตุเตภวตุสัพพมังคลัง
เปียกเปียก
เย็นๆค่ะ
เปียกเปียกว่ะ
รักกันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา
พระให้พรลูกให้พรค่ะ
นะ สัทธาโสต
เชื่อเปียก
ิภวันตุเต
เชื่อเปียกเชื่อเปียก
สาธุ ไม่เปียก
เชื่อเปียก
เปียก
เชื่อเปียก
อ่า
โอเคเสร็จแล้วค่ะ
เชื่อเปียก
เสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก็แห้งไงเดี๋ยวก็แห้ง
เดี๋ยวก็แห้งเดี๋ยวก็แห้ง
โอเคสาธุค่ะเดี๋ยว
กราบสาธุอย่าง
เชื่อเปียก
กราบกราบลูก
สาธุเดี๋ยวหายเปียก
ค่ะ
เชื่อ
แล้ว
กราบกราบลูกกราบ
เปียก
เออเดี๋ยวก็หายแล้วลูก
กราบ
แล้วเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกก็หายเปียกแล้ว
<coughs> พระให้พรลูก หลวงพี่ให้พรเฉยๆลูกกราบกราบนะคะ
เอาวางไว้ที่เดิมค่ะวางไว้ที่เดิม
อ่าวางไว้อ่าสาธุอ่าอย่าสาธ
กราบกราบค่ะ อ่ากราบลาค่ะกราบหนึ่งค่ะกราบหนึ่งกราบ
ุ
สอง
สองกราบสามโอเค
โอเค
อ่าน้ำไปกวดต้นไม้ข้างนอกกัน
อนุเพียงเพียงด้วยลูกเพียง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 
รู้สึกยังไงกับคลิปนี้บ้าง สังเกตว่าตอนท้ายคือนางหยิบไอตัวที่เทน้ำอ่ะมาถึงก็แบบ คือพอพ่อแม่มันมาวางปุ๊บมันก็จะเทเลย ซึ่งมันยังไม่ยังไม่ถึงเวลาเงี้ยป๊าป๊าก็เลยบอกว่าเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนอะไรเงี้ย พอถึงเวลาให้เทได้ปุ๊บนางเทปืดเทเสร็จแล้วก็เก็บเก็บแบบรู้ด้วยนะว่าที่ตรงไหน แปลว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในพฤติกรรมของสโนว์แปลว่าอะไร แปลว่ามันมาบ่อย จนรู้ว่าอะไรต้องทำอะไร เวลาไหนต้องเอาอะไรวางอะไรยังไงอะไรเงี้ยใช่ปะ ทันไหมอ่ะย้อนกลับไปก่อน ย้อนกลับมาตั้งแต่ต้นคลิปก่อน ตั้งแต่อยู่บนรถก่อนสโนว์ทำเงี้ย three family three family ทำมืออย่างเงี้ย ป๊าป๊าสโนว์อ่าอะไรนะอ่าหมาม้าแล้วก็เป็น three family สามคนของเขาอะแล้วเขาก็ทำมือเหมือนตุ๊กตาอะไรบางอย่าง ซึ่งอันเนี้ยมันคือความทรงจำนำมาใช้หมายความว่าอะไร อี เอฟ ของเขาเขาเอาไอสิ่งที่เขาเคยดูในการ์ตูนของเขาที่เป็นการ์ตูนสำหรับเด็กเนาะคืออย่างที่บอกบ้านนิกกี้ไม่ได้ปิดกั้นเรื่องจอ เพราะไม่ได้กลัวเรื่องการจัดการอารมณ์มันคนละเรื่องกันนะคะสโนว์ก็ดูการ์ตูนการ์ตูนแต่เป็นการ์ตูนสำหรับเด็กจริงๆเนาะแล้วก็เป็นเรื่องแบบว่า ตัวเลข one two three อะไรของเขาเขานับได้เขารู้คำศัพท์เยอะสังเกตป่ะตั้งแต่ต้นคลิปแล้วเขาก็จะ one two three แล้วแล้วคุณพ่อบอกว่าอะไรป๊าป๊าบอกว่าไปไปคุยภาษาอังกฤษกับยาย่าไหมลูกสังเกตป่ะเพราะว่าสโนว์พูดภาษาอังกฤษออกมาเยอะมากคำศัพท์พวกนี้มาจากไหนมาจาก YouTube คือพ่อแม่เขาไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้นแต่สโนว์ได้ภาษาอังกฤษทั้งหมดมาจากคลิปใน YouTube ฟังจากใน YouTube นะคะแล้วก็พอเอามาฟังเสร็จปุ๊บบวกกับเล่นการ์ดเล่นอะไรที่เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะพ่อก็พยายามเหมือนแบบคุณพ่อคุณแม่เขาอะเขาก็พยายามแบบเอาคำศัพท์เหล่านั้นมาจากการ์ดพอเจอการ์ดก็พูดภาษาอังกฤษกับสโนว์คือไม่ได้ไม่ได้กลัวการพูดผิดนะคะเพราะ นิกกี้บอกเขาไปเลยบอกว่าคือด้วยความที่น้องชายนิกกี้ก็รู้สึกว่าเขินอะบางทีอะเราเราไม่เก่งภาษาใช่ป่ะถ้าเราไม่เก่งภาษาแล้วเราไม่กล้าพูดกับลูกกลัวแบบว่าเฮ้ยมันใช่ปะวะอะไรเงี้ยแล้วยิ่งคุณแม่เขาอะเวลาที่สโนว์บอกว่ามาม่าอ่านหนังสือให้หน่อยแล้วยื่นหนังสือมาเป็นภาษาอังกฤษ มาม่าทำไงรู้ป่ะ อ่านไปเลย อ่านผิดก็คือผิด เพราะเด็กไม่รู้ นิกกี้บอกเขาไปแล้วว่าแบบเอาเลย เอาให้เต็มที่ อ่านมั่วเลย อ่านมั่วไปเลย เพราะว่าเด็กฟังไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว เขารับคำศัพท์ทั้งหมดไม่ได้อยู่แล้ว แต่อันไหนที่เองรู้ นิกกี้บอกน้องไปว่า เฮ้ย ถ้าอันไหนเองรู้ เองอ่านได้ เองออกเสียงให้ชัด แต่อันไหนเองไม่แน่ใจ เองก็ออกเสียงให้ชัดแบบไม่แน่ใจ <laughs> นึกออกปะ ออกเสียงให้ชัดแบบไม่แน่ใจก็คืออ่านผิดไปเลย อ่านแบบออกเสียงให้เต็มคำแต่ผิดไปเลย แล้วก็ มั่วเอาว่ามันใช่ คิดในใจว่ามันใช่แล้วแหละ อย่างเงี้ย เข้าใจว่าต้องหลอกสมองตัวเองก่อนยากเหมือนกันนะ เพราะว่าอะไร การที่เราจะอ่านผิด ทั้งๆที่เราไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไร เราไม่กล้าอ่านผิดหรอก ทันปะ แล้วทีเนี้ย แล้วเด็กจะได้อะไร ถ้าเราไม่อ่านออกไปอ่ะ เราก็จะแบบงึมงำงึมงำหรือแบบป๊าป๊าอ่านไม่ได้ แล้วก็ปิดจบไปอย่างเงี้ยเหรอ ไม่ได้ ให้เรา action ไปเลย ซึ่งคุณแม่สโนว์เป็นแบบนั้น แล้วก็เมื่อไหร่ที่คำไหนแบบ อันไหนที่พอจะแบบเอามาแกะ เขาก็จะไป search คือเอาง่ายๆว่าพอรู้แล้วว่าสโนว์ชอบเล่มนี้บ่อยๆ เขาก็จะเอาไอ้คำศัพท์เหล่านั้นอะมา search มือถือหรือคอมพิวเตอร์ แล้วก็เขียนเป็นตัวเขียน คือคุณแม่สโนว์ทำแบบนี้นะ นิกกี้แชร์ให้ฟังนะ สำหรับใครที่ไม่เก่งภาษาเนาะ ก็คือเขียนเป็นตัวเขียนเลยว่ามันอ่านว่าอะไร ซึ่งรอบแรกอ่านไปเหอะ รอบที่สองอ่านไปเหอะ แต่พอเมื่อไหร่เราใส่ตัวเขียนแล้วปุ๊บ เราอ่านตามตัวเขียน นะคะ สโนว์ก็จะได้ตามนั้น ทีเนี้ย เอ่อ กลับมาที่เรื่องสโนว์ก่อน สโนว์ก็ อ่ะ ที่ family ใช่ป่ะ อันนี้เท่ากับว่าเป็นเรื่องของความจำนำมาใช้ แล้วก็เป็นเรื่องของ เอ่อ เขา เขาไม่ได้ถูกปิดกั้นเรื่องจอ ดังนั้นเสียงน้ำเสียงภาษาอังกฤษเขาจึงได้เยอะ พอมาถึง เอ่อ สโนว์ก็เหมือนแบบสาธุก้มอย่างเงี้ย ก้มอย่างเงี้ย การที่เขาไหว้อย่างนั้นได้ คือพ่อแม่ต้องไหว้เต็ม คือไม่ได้เกิดจากการมาวัดอย่างเดียว เพราะว่ามาวัดเราไม่ได้มาทุกวันนะคะ ไม่ได้มาทุกวัน แต่การที่สโนว์ทำได้ขนาดนั้น เพราะเกิดจากการที่พ่อกับแม่เขาทำให้ดู อย่างที่บอกว่าทำให้น้องเห็นด้วยตา โดยการเอามือประกบชัดเจน สโนว์สวัสดีค่ะ ขอโทษค่ะ อย่างเงี้ย ขอโทษค่ะสโนว์ ขอบคุณค่ะสโนว์ ช่วงสองขวบแรกอะ ช่วงหนึ่ง หนึ่งขวบแรกเข้าขวบสองอะ เนี่ยแบบขอบคุณค่ะสโนว์ หลักเดือนก็ขอบคุณอย่างนี้แล้วนะคะ ป๊าป๊าทำ ไม่ใช่แบบว่าทุจ้าก่อน ทุจ้าก่อน แล้วก็จับมือเด็กแล้วก็ทำ งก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  ไม่ใช่ เราทำ เราเป็นคนทำทั้งหมดนะคะ ส่วนการที่เราจับมือเขา มันคืออีกเรื่องนึงที่เรา เรารอกล้ามเนื้อเขาแข็งแรง แล้วก็อ่ะจับ จับมือเขาทำตามอย่างเงี้ย แต่เราต้องเป็นตัวอย่างที่ถูกต้อง หมายความว่าเราต้องมือพนมแล้วเอามือเอาหัวลงอย่างนี้ให้ชัดเจน แล้วพอไปวัด ก็ทำให้ชัดเจนแบบสาธุ หรืออย่างสโนว์ก็ไหว้พระทุกวันด้วยอย่างเงี้ย มันก็เหมือนแบบพนมมือบ่อยนะ พอถึงเวลาหน้างานตรงนั้นอะวันนั้นอะอย่างที่บอกในคลิปอะสโนว์ก็จะแบบ สาธุ สาธุ แล้วสังเกตก้มตัวโน้มตลอดเวลาเลย สังเกตปะสโนว์จะเหมือนอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาเลย เพราะอะไร เพราะเห็น จากพ่อแม่ ตาเขาเห็นชัดเลยเพราะพ่อแม่ก็จะแบบอย่างเงี้ยก้มรับพรหรืออะไรเงี้ยนะคะแล้วเอ่อสโนก็จะรู้เรียงลำดับว่าอ่ะทำอันนี้แล้วต่ออันนี้เทน้ำแบบนี้พอเขาเห็นของป๊าป๊าเทเขาก็สังเกตแล้วเห็นแล้วหยิบมาเทของเขาต่อด้วยนะสังเกตป่ะเขาเอาของป๊าป๊าที่เหลือเอามาเทในช่องของเขาต่อด้วย เสร็จปุ๊บเขาบอกป๊าป๊าเก็บป๊าป๊าเก็บตรงนี้เก็บเอามาเก็บเอามาเก็บนี่คือเขารู้ว่าที่มันอยู่ตรงไหนเกิดจากการที่เขาดูด้วยตาก่อนดูจนชินเราไม่ได้เกิดจากการสั่งให้เขาทำจนบ่อยๆไม่ใช่แต่ว่าเกิดจากการที่พ่อแม่ทำมาแล้วทำมาแล้วทำทุกครั้งมีวันหยุดหรืออะไรก็จะพาสโนมาประมาณนั้นแล้วสังเกตไหมพอเอ่อรดน้ำมนต์แบบสาธุให้พรสโนบอกว่าเปียกเสื้อเปียกเสื้อเปียกแล้วพูดอยู่งั้นนะเสื้อเปียกเสื้อเปียกช็อตนี้น่ารักมากเลยนะคือพระก็สาดน้ำมนต์เนาะสาดน้ำมนต์แล้วเขาก็บอกเสื้อเปียกเสื้อเปียกป๊าป๊าพูดว่าไงเดี๋ยวก็แห้ง เดี๋ยวมันก็แห้งครับลูกเสื้อเปียกพระพระให้พรเดี๋ยวมันก็แห้งหมายความว่าอะไรเปียกได้ปรับใจนะเดี๋ยวมันก็แห้งแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็แห้งรอหน่อยนะเดี๋ยวมันก็แห้งอย่างเงี้ยป๊าป๊าเขาพูดเนาะ เห็นเลยว่าคลิปเนี้ยมันก็ลิงก์มาจากเหมือนเหมือนคลิปที่ผ่านมาที่นิกกี้บอกว่าพ่อทำให้ดูพ่อพูดให้ฟังขยายให้ฟังทั้งหมดอย่างคลิปคลิปแรกที่นิกกี้บอกว่าพ่อแม่งพูดทุก moment เลยจังหวะจะก้มไปป๊าป๊าเข้าไปช่วยไม่ได้ตัวใหญ่เกินไปทุกพูดพูดทุกอันทุกบริบทป๊าป๊าพูดหมดขยายหมดเราจะพูดเยอะหน่อยเราจะเหนื่อยหน่อยปากเปียกปากแฉะ อืมแล้วจะได้เด็กแบบเนี้ยจะได้เด็กแบบสโนว์ที่แบบมันพูดรู้เรื่องแล้วมันรู้ว่าอะไรเป็นอะไรมันรู้ชัดเจนนะคะอ่ะอย่างเมื่อวานเนี้ยพาสโนว์ไปเล่นแล้วแบบเอ่อสโนว์บอกว่าสโนว์อยากทำเองของเล่นไดโนเสาร์ของเขาอ่ะพอมันต้องประกอบตัวใช่ป่ะแล้วต้องแกะต้องประกอบอะไรเงี้ยจังหวะที่แบบมันแกะแล้วมันประกอบเนี่ยสโนว์บอกว่าสโนว์อยากทำเองอ่ะสโนว์ก็ดึงไปแล้วทำเองทำไม่เป็นอ่ะสโนว์ก็ยื่นกลับมาใหม่ ทำทำให้ให้ลุงโมทำอ่ะลุงโมก็เลยบอกว่าทำแบบนี้นะแกะตรงนี้ก่อนแล้วตรงนี้ อย่าอ้าสุดอ้าเท่านี้แล้วมันจะเปิดได้อะไรเงี้ยพอบอกอย่างนี้ปุ๊บบอกครั้งเดียวสโนว์กลับดึงกลับไปปุ๊บสโนว์บอกเอามาเดี๋ยวสโนว์ทำเองตัวถัดไปสโนว์ทำแล้วทำได้เลยโดยที่แบบพูดครั้งเดียว นะคะพูดครั้งเดียวสโนว์ก็ทำได้เลยทั้งทั้งที่มันเป็นทักษะที่มันค่อนข้างแบบยากเพราะมันมันเป็นมันเป็นไดโนเสาร์ที่มันประกอบร่างกันอะนะแล้วมันต้องมีตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยฟังก์ชันมันเยอะนะซึ่งสโนว์ก็ทำได้นี่ก็เออก็ก็ได้เห็นก็แบบเออมันมันสมองเขาเชื่อมโยงได้เร็วแล้วตาเขาเห็นภาพแล้วเขาลิงก์กับมือคือสิ่งที่เราไม่เห็นคืออะไรไอตอนนั้นน่ะที่เขาทำอ่ะสิ่งที่เราไม่เห็นคืออยู่ในนี้สมองของเขาหมายความว่าอะไรตาเขาดูเราทำแล้วพอตาเขาดูเราทำปุ๊บเขาเก็บความทรงจำณเสี้ยววินาทีนั้นแล้วลิงก์กล้ามเนื้อมือของเขาเลยเดี๋ยวนั้น พอเขารับกลับมาแล้วเขาทำได้เลยกล้ามเนื้อมือของเขาแล้วเชื่อมโยงความจำของเขาสมองหลายส่วนทำงานพร้อมกันนะตาลิงก์ไปข้างหลังเก็บภาพใช่ไหมไอ้ตรงเนี้ยตรงนี้ข้างหลังคือส่วนของการมองเห็นใช่ปะทีเนี้ย ลิงก์ขึ้นไปการมองเห็นเก็บเป็นภาพเป็นความทรงจำแล้วส่งต่อไปที่มอเตอร์ปุ๊บปุ๊บปุ๊บจับปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคทำตาม เห็นไหมเนี่ยแล้วแล้วอย่างหนึ่งไอของเล่นเมื่อวานอ่ะมันเป็นของเล่นที่มันต้องใช้แรงในการงัด ในการแงะตรงนั้นแล้วประกอบตรงนี้อย่างเงี้ยสโนก็ต้องใช้กล้ามเนื้อมือของเขาที่แข็งแรงแล้วดึงมันออกมา ดึงมันออกมาตามที่เขาเรียนรู้มานึกออกมาซึ่งบางทีเด็กจะทำไม่ได้เพราะเปิดไม่ได้อ่ะหมุนไม่ได้อ่ะอะไรเงี้ยจังหวะนี้ให้เราขยายช้าๆสมมุติว่าเวลาที่เขาเปิดน้ำเองไม่เป็นหรืออะไรเงี้ยให้เราเปิดให้เขาดูเปิดอย่างนี้ค่ะจับตรงนี้แน่นๆแล้วหมุนอย่างนี้จับตรงนี้แล้วหมุน หรืออย่างเอาง่ายๆประตูห้องนิกกี้เนี่ยมันจะเป็นลูกบิดทีเนี้ยสโนจะบิด บิดแต่ไม่เปิดเพราะมือเขาแข็งแรงไม่พอนึกออกปะทีเนี้ยแล้วเวลาเขาบิดเขาจะบิดมั่วตึกตัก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 อย่างเงี้ยมันก็ไม่ออกสิมันต้องบิดไปด้านด้านที่มันที่มันจะออกอ่ะนึกออกปะบิดด้านที่มันจะออกเราก็ต้องบอกเขาว่าอ่ะจับอย่างนี้นะคะแล้วบิดไปทางขวา อย่างเงี้ยบอกให้ชัดเจนบิดไปทางขวาหนึ่งทีค่ะลูกอย่างเงี้ยมันจะทำให้เขาอ่ะลิงก์เชื่อมโยงแล้วจำได้นะคะหลังๆมาสโนก็พยายามจะเปิดเองแต่ตัวก็ยังไม่ถึงเนาะแต่ก็จะบิดเขาก็จะเอื้อมไปแล้วก็จับแล้วหมุนจับแล้วหมุนแต่พอตัวมันไม่ถึงอ่ะการน้ำหนักมือมันก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราก็แบบอ่ะอย่างน้อยเราเห็นแล้วว่าเขาเขาเริ่ม action ตามที่เราใส่ความทรงจำให้เขา